จะสิได้รายการแล้วน้ำลายเยอะปอกปอกโอ้ยดูสิอืม
กีกาติงกากิตาดุนแอดแอด
ตอนใดเสียวเข้าปากเอ้ยน้ำลายตะกล้องก็เฮย
เหนื่อยคือกัน
โอ้กะหิว หิวมากเลยท่านผู้เบิ่ง
เป็นอะไรที่อร่อยมากค่ะ
ที่ไหนฮานี้มาประจำบ่
สุดๆและมักสุดใจ
อืม
มันมีร้านไหนเทียบเท่าร้านนี้แล้ว
อืม
อืมโฆษณาฮ้านเนาะเออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วปะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วดิ อันนี้เขาบริห้ามบริจ้างด้วยเขามาเอง
เขาจ้างเอง จ้างตัวเอง
นะเตรียม อืม
อุ๊ยคนเบิ่งหลายแท้
เดี๋ยวกินเขาอ่ะ
อ่ะ
อืม
ลองไลฟ์อยู่เพจเบิ่งซิ
นี่ไม่หอม
คนเบิ่งต้องพันอัพแหละวันนี้
อืม
ไลฟ์ไม่ถึงวิเลย
น้ำมักใส่อย่างไง
ไปหอม
สบายดีเบิดทุกคนเด
อืม้
อ
ถ้าบ่มีหอมก็ใส่หยัง
ขอบใจแทนน้ำ
อหย่างก็ได้นะ
ตะแพงสวยจัง
ก็มีหอมปลอมว่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
นี่คือวิธีกิน
ผม น้ำ ยิ้มหวาน ถ้ายิ้มไม่หวานก็ยิ้มแห้ง แฮ่
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวกับ
ที่จริงเล่นคนเดียว
<laughs> อุ๊ยคนเป็นพันหนึ่งนะ
แค่ อ๋อเลย
ป้าคำนี้
อ่านเม่นแน
รักเอาจริง
่หาไม่เจอหรือเธอไม่มี เอ้ยน้ำคืองามแท้ กินจังไหนเห็นได้อารมณ์
อุ้ยอายเนาะสองสามต้มเลยจบ
<laughs> อายเด้
แซ่บแซ่บ
อายดี
ต่อมากเลยท่านผู้ชมก็หยอก
สำหรับผู้ใดที่มักกินซีดานพันปากตำกวง
จับดี
มีแฟนแล้วว่ะบ่มีเด้อผัวบ่ให้มี
อืม
ผัวบ่ให้มีแฟน โสดเด้อสนับสนุนน้องแน่
งาบใส่เสียงเอฟเฟกต์งาบ อื
โอ้ท่านผู้ชม
ม
น่าฮัก
หน้าความฟินป๊าเป็นไง
แยกง่าย แม่สู่เขามีแฟนแล้ว <laughs> บ่มีบ่มี
อ๋อ น้ำลายกูโยด
อันนี้เป็นมือกล้องเนาะ
เออ อืม
อันนี้เป็นผู้จัดการ
เป็นไงแซ่บบ่
ผู้จัดการคือกินแทนค่ะนะ
เบิ่งแววตา <laughs> คือแบบสีให้นี่แหละ เข่าเศร้าเด้อ
เราเศร้าเด้อ
เป็นไงแซ่บบ่
ยำมือ เข้าไปเลยจ้ะ
ตาสวดกับบาดนี้
ไปดี
เอาอีกคำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่ง อดบ่ไหวขอจิ้ม
ขอบใจเลยทุกคน กินอยู่ไหนปะกินอยู่แถวสิอันสวนเจ้าเลยนะ
เก้ายอดเก้ายอดอืม
ตับ
ตับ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 อื
ตับตับอ่าโมเมนละ
บางทีมันก็
ม
มันก็เล่นนะ
อ่ะนี่
บางทีก็เป็นคนตลกเกินไป
อย่าเล่นพี่นะคะ
แต่ไม่เล่นขี้นะคะท่านผู้ชม
อืม
Hi Pretty girl
ใช่ใช่
Hey guy
อืม
กินน้ำแน่น้องน้ำสวยแท้จีบได้หรือไม่
ยั่วยั่วยั่ว อ่ะส่วนชิมส่วนชิม
เอา
จีบได้เด้อ จีบได้ พร้อมโอน
อืม อืม
ไม่เห็น
<laughs> จีบได้ ส่งเลขบัญชี ต้องส่ง เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้เด้อ <laughs> นะ
ขอบใจบอน้อยอืม
จีบได้เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้เด้อ ครอบครัวน้อยนะหักแหง
โอเคปิด
เอฟซี จากไทย
เดี๋ยวเขาไปกินก่อน
ขอบใจหลายๆเด้อทุกคน
อืม
เดี๋ยวเขาไปกินกันเนาะเอาพอมันหิวเอง
ใครอยากเบิ่งคลิปกลับไปเบิ่งได้ในช่อง YouTube น้ำยิ้มหวาน Official นะทุกคน
กินธรรมชาติของเพื่อนเนี่ยทำง่ายบ่
บอบอบอ
แซ่บอยู่เขากิน
แซ่บตาวาวเลยอือหืออื้อหือผักบีบได้กินไหมเดี๋ยวนี้
เขาเอิ้นพัน พันชิ้นดาดพัน
ชิ้นดาดพัน
มันแล้ว มันใหม่อะจุ
อืมพันแห้งเลย
อ่ะพันไปกินเอาแต่ของอาจารย์เนาะ
อืม
มันใหม่ละเฮ้ยทุกคน
กินได้มาแล้ว
จวดไหมจวดจวด
อืม
มาเด้อใครอยาก
เป็นไง
ใครอยากเลี้ยงก็มาได้
มาจะได้กินนะ
<laughs> ฉันกินแล้วอ่ะสองสามคำละ
มาเลยบอกมามา
เออบอกกินผัก
แซ่บแต่ยังไม่ได้กิน
ร้อนมากเลย
ใส่สีเลยมัน
กินคำน้อยๆเนาะแม่เนาะ กินคำใหญ่หลาย นี่เห็นบ่
น้อยบ่ไหว
ขอบคุณค่ะ โอ้โห my god
ตาต้องสวด
ตา
<laughs> ทำเลย
ตาคอยต้องสวดบ่ทุกคนเบิ่งไหม
น้องฮักแหงเลย
เบิ่งไหม อ่าอย่าหักกูแฮงก็ได้
ยานโมอิ่ม
อืม
พี่ไปเด้อพี่ไปเด้อไปบอกอืมอืม
มามาบี มากินน้ำกัน
เจ้าแม่คือกินใช่ไหมเนี่ย
เผ็ด
แล้วก็